อนิเมชั่นไทยกับรามเกียรติ์อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่เราหยิบเอารามเกียรติ์มาทำซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ว่าในครั้งนี้มัน
<laughs> คาดเดาไม่ได้
สวัสดีครับ BesttoET ครับ ดูเป็นคุยในวันนี้มาเล่าความรู้สึกหลังดู นักรบมนตราตำนาน 8 ดวงจันทร์อนิเมชั่นไทยเรื่องล่าสุดที่มีงบมากถึง 200 ล้าน และใช้เวลาพัฒนาถึง 4 ปี ไม่แน่นะ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องแรกที่ไม่เจ๊งก็ได้ หรือเจ๊งย่อยยับเหมือนเดิม ถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คำเตือน หลังจากนี้จะมีสปอยบางส่วน หากใครยังไม่อยากโดนสปอย ขอให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยนะครับ ส่วนใครที่พร้อมจะโดนสปอยแล้วไปกันเลย หนังแอนิเมชันสุดฝีมือจากทีมสร้าง Rip Studio ที่ถ้าใครพอตามกันมาบ้าง ก็จะมีผลงานที่ผ่านหูผ่านตากันมาแล้ว อย่างแอนิเมชันในเมไหนไฟแรงเฟอร์ งาน CGI จระเข้ใน The Pool หรือในบุพเพสันนิวาส 2 และมีส่วนร่วมในอนิเมะอย่าง Evangelion 3.0+1.0 Thrice Upon a Time และอื่นๆอีกมากมาย นักรบมนตราว่าด้วยเรื่องของการเริ่มต้นสงครามระหว่างทศกัณฐ์กับองค์ราม ซึ่งอิงไปตามเนื้อเรื่องของรามเกียรติ์แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดซะทีเดียว มีการดัดแปลงและเสริมความไซไฟ Space War เข้าไปด้วย ซึ่งถือเป็นจุดขายของหนังเรื่องนี้ การเอาวรรณคดีไทยรวมเข้ากับสงครามอวกาศ ดูเป็นมิติใหม่ในการนำเสนอดี และดูแปลกใหม่ในหมู่การลองดัดแปลงเนื้อหาจากวรรณคดีของบ้านเรา ที่เดิมจะอยู่กับความเป็นไทยแบบเดิมๆ ภายในเรื่องมีการผสมผสานศิลปะแบบไทยเข้าไปได้น่าสนใจและดูไม่ฝืนกับบริบทของแต่ละฉาก ดูๆไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่ดีเหมือนกันนะ อีกทั้งงานภาพเองก็ออกมาดีสมกับฝีมือของสตูดิโอระดับนี้อย่างมาก ทั้งงานออกแบบดีไซน์คาแรคเตอร์ งานสัตว์หิมพานต์ detail รายละเอียดของแต่ละฉาก หรือการดัดแปลงสถานที่ในเรื่องเป็นดาวต่างๆ ส่วนตัวผมชอบการตีความเหล่านี้มาก และเพลงประกอบเองก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมมากๆ และดึงอารมณ์ของเรื่องได้อย่างไหลลื่น sound effect ที่ใส่มาก็ช่วยเสริมให้อรรถรสในการรับชมได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีก ฉากแอคชั่นที่อลังการและมันมาก รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เข้าฉากต่อสู้ เพราะฉะนั้นเรื่องงานโปรดักชันเนี่ยถือได้ว่าหายห่วง และดีคุ้มค่ากับประสบการณ์ที่จะได้รับแน่นอน และเมื่อดูจบไม่แน่ว่าคุณอาจจะอยากลองกลับไปฟังรามเกียรติ์เวอร์ชั่นดั้งเดิมอีกรอบก็ได้ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถึงแม้เราจะรู้จักรามเกียรติ์แต่ก็คงไม่ค่อยมีใครจำเนื้อหาได้ เราจำได้เพียงแค่ทศกัณฐ์ขโมยนางสีดา พระรามแย่งคืน โดยมีหนุมานเป็นตัวเอกของเรื่อง ซึ่งในนักรบมนตราก็เบสมาจากตรงนั้นเหมือนกัน แล้วมีการปรับเปลี่ยนที่มาต่างๆ ให้ดูเหมาะสมกับบริบทปัจจุบันมากขึ้น อย่างการที่วายุเป็นตัวแทนของหนุมาน และเป็นเพื่อนสนิทกับเวลาที่เป็นดั่งตัวแทนของนิลพัฒน์แล้วค่อยให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ของทั้งสอง จากการสูญเสียบุษบาที่เป็นเพื่อนสนิทในทีม ร่วมหัวจมท้ายด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนเข้ากองทัพ และยังเป็นคนที่ทั้งคู่รู้สึกมีใจให้ แล้วมีอาจารย์กำกับทีมเป็นสุขีพอีก เป็นภาพที่ดูไปแล้วก็แอบนึกไปถึงนารูโตะช่วงต้นๆเลยก็ว่าได้ หรือการแทนพระรามเป็นเจ้าชายของจักรวรรดิที่มีอำนาจในหลายดาวเคราะห์ พอตีความแบบนี้เราก็อดนึกถึง Star Wars ไม่ได้เลย หรือการให้ช้างเอราวัณเป็นหุ่นยนต์พาหนะขนาดยักษ์แทน อะไรพวกนี้มันช่วยให้เรารู้สึกว่ามันโมเดิร์นร่วมสมัย และเข้าถึงได้ง่ายกว่ารามเกียรติ์ที่เราเคยอ่านกันในตำรา ใน part ของเนื้อเรื่องภายในหนัง ด้วยความอิงมาจากรามเกียรติ์เลยไม่ได้ตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องเท่าไหร่ และด้วยตัวหนังค่อนข้างเล่าแบบฉากต่อฉาก อธิบายหมดทุกเหตุการณ์ เหมือนเรากำลังนั่งฟังนิทานเรื่องหนึ่ง และนั่นทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสีย เพราะหนังเล่ามากเกินไป ไม่มีช่องว่างให้คนดูได้จินตนาการเองเลย และขาดการบิ้วอารมณ์ไปบ้างในบางส่วน อย่างการเล่าตั้งแต่ต้นเลยว่ามีการส่งเวลาและบุษบาเข้าไปแทรกซึมเป็นสายลับในกองทัพศัตรู ทั้งๆที่จริง ส่วนนี้สามารถเล่าออกมาว่าเป็นคนของฝ่ายศัตรูก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาเฉลยทีหลังว่าจริงๆเป็นสายลับ หรือการไม่ค่อยเห็นการเติบโตขึ้นของตัวละครเอกอย่างวายุเท่าไหร่ รู้สึกว่าทุกอย่างมันเร็วไปหมด เพิ่งจะทำภารกิจพลาด แล้วจู่ๆก็เก่งขึ้นมาเลยในตอนใกล้จบ มันให้ความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้รับบทเรียนจากสิ่งที่เขาทำพลาดเลย แต่เขายังได้รางวัลใหญ่อีกซะอย่างนั้น มันดูฝืนและรวบรัดไปหน่อย ทั้งที่สามารถให้วายุรับรู้ได้ถึงความผิดพลาดของตัวเองตั้งแต่ตอนภารกิจเริ่มไม่ดูเป็นไปตามแผนแล้วอย่างนั้นจะเหมาะกว่าไหม แต่เพิ่งจะมารู้สึกผิดตอนที่เสียเพื่อนสนิททั้งสองคนไป เหมือนมันช้าไปสำหรับการจะบิวอารมณ์ในตอนนี้แล้ว แม้แต่ในตอนท้ายเองก็เหมือนจะไม่ได้รู้สึกถึงความผิดพลาดที่ตัวเองทำ ในตอนที่วายุและเวลาเถียงกัน ทำไมชุบเขาแต่ไม่ใช่บุษบา แต่พอเวลาบอกเหตุผลกลับยังเถียงและยังคงแสดงออกถึงการไม่เข้าใจว่าหน้าที่มันสำคัญยังไง มันให้ความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับบทเรียนอะไรเลยจากเหตุการณ์นั้น ทั้งที่ถ้าให้วายุแสดงออกไปทางพูดไม่ออกแล้วกัดฟันกั้นน้ำตาแทนจะเหมาะกว่าหรือเปล่า และยังมีในส่วนของลักษิมัน น้องของพระรามที่นำเสนอออกมาเป็น LGBTQ ที่มันดูหลุดธีมของเรื่องไป เป็นตัวแย่งซีนชั้นดี แต่ก็แย่งมากจนเกินพอดี จริงๆเป็นตัวละครที่ผมชอบนะ มันดูมีสีสันและช่วยให้หนังดูมีลูกเล่นที่จะเล่าได้สร้างสรรค์ ในทางกลับกัน มันก็ไม่เข้ากับการที่พระรามเป็นพี่ชายเอาซะเลย มันดูหลุดไปคนละขั้วมากเกินไป บทของพระรามเป็นผู้ทรงศีลที่ดูสุขุมตลอด แต่น้องกลับเป็นคนรั่วและวีดว้ายอยู่ตลอดเวลา จนระหว่างดูก็อดคิดไม่ได้ว่าเขาเอา LGBTQ เนี่ยมาตีความเป็นตัวตลกอีกแล้วหรือเปล่า เพราะหากใส่ความรู้สึกที่มันดูจริงจังสักนิดเข้าไปในตัวละคร ให้ความคิดในทำนองว่าถึงจะมีบุคลิกแบบนี้ แต่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่จริงจังมากๆ และเสียใจกับการที่ช่วยเหลือพี่ชายไม่ค่อยได้ ผมคงจะรักตัวละครนี้มากกว่านี้ และอีกจุดที่หนังมีของดีแต่ไม่เอามาใช้อย่างพูดวารี ที่ไอ้เต่าตะมุตะมิน่ารักนี้ไม่ค่อยมีซีนกับเขาเท่าไหร่ ทั้งๆที่จริงผมว่ามันน่ารักมาก และน่าสนใจที่มันมีสายพันธุ์แยกย่อยลงไปอีกไม่ได้มีแค่หน้าตาแบบเดียว นั่นยิ่งทำให้มันน่าสนใจมากว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นหน้าตาแบบอื่นๆอีกหรือไม่ แต่อาจจะออกมาน้อยเกินไปหน่อย เลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ โดยรวมแล้วถึงแม้จะมี part ที่ผมบ่นไม่ชอบเหล่านี้ แต่มันก็ไม่ใช่ส่วนที่ทำให้หนังดูไม่สนุก ตัวหนังยังคงมีฉากแอคชั่นมันๆที่คาดหวังได้ และทีมพากย์เสียงคุณภาพที่สามารถแสดงออกผ่านเสียงได้เข้ากับอารมณ์ตัวละครอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง แนะนำว่าถ้าใครสนใจอยากให้มีโอกาสได้ลองไปดูเองในโรงภาพยนตร์ เพราะหนังก็ตั้งใจทำเพื่อประสบการณ์สำหรับโรงหนัง แค่ไปฟังเสียงเพลงประกอบในโรงก็ถือว่าคุ้มมากแล้ว และนี่คือความคิดเห็นของผม ต่อนักรบมนตราตำนาน 8 ดวงจันทร์ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย ส่วนใครถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สำหรับผม BesttoET ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ